เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ ถ้าใคร <laughs> เลย ถ้าใครยังจำกันได้ครับสำหรับสร้างสนามในฝันนะครับ FIFA Online 3 DEV อะไรเนี่ย แต่ละสิ่งก่อสร้างนะครับถ้าเราสร้างมันไปแล้วเนี่ย มันจะสุ่มของรางวัลนะครับมาให้ทุกวันนะครับ ก็แล้วแต่ดวงว่าจะได้อะไรนะครับ และนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดนะครับที่ได้จาก EP Building แล้วก็ Football Stadium นะครับ ก็น่าจะแจกถึงวันที่ 6 เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันก็หมดกิจกรรมวันนี้นะโอเครับแล้วไปเปิดกันเลยนะครับ เงิน 5 กับ 15 ก็เป็น 20M นะครับ <laughs> เยอะตรงไหนวะเนี่ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับการ์ดที่ได้น่าสนใจที่สุด ผมยกให้เป็น EC แล้วกันนะครับเพราะบวก 3 ถึงบวก 6 เบส 50 นะครับเปิดอะไรก่อนดีเบส 200 ไปเลยนะครับ เอาละไปครับ โอ้โห แพงระเบิดระเบ้อ ต่อไป บวก2บวก5ไปก่อนนะครับนักเตะปีพิเศษกับเบส 20 ไปครับ โอ้โห รวยเละ นะครับมาที่ EC บวก3ถึงบวก6บ้างแล้วนะครับเบส 100ครับไป เอาตำนานตัวไหนดีเนี่ยอีกตัว โอ้โห ถูกไหมนะเนี่ย <laughs> นี่มาในโหมดประชดหรือเปล่า โอเคครับใบสุดท้ายครับเบส 50 บวก3ถึงบวก6ดูว่าจะได้ มากกว่าแรมซี่หรือเปล่านะครับไปครับ ได้น้อยกว่าแต่ก็เป็น DKR บวก4นะโอเคขอบคุณมากที่ไม่ได้บวก3นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เพิ่มเติมนะครับมาจาก การสร้างสนามนะครับซึ่ง บอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้ที่สร้างไปก็คุ้มมากๆแล้วนะครับของแถมนี่ก็เรียกว่าฟรีนะแล้วก็ได้รวมแล้ว <laughs> เป็น 100M นะครับโอเคสำหรับนี้ลามเพื่อนทุกคนไปก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับ